โตโยต้า มอเตอร์ ประเทศไทย เปิดตัวรถยนต์อเนกประสงค์ระดับ Luxury เจ็ด ที่นั่ง รุ่นใหม่ล่าสุด All New Toyota Alphard และ All New Toyota Vellfire Generation ที่ สี่ ที่ยกระดับความหรูหรา สะดวกสบาย ภายใต้คอนเซปต์ Forceful X Impact Luxury ถ่ายทอดความสง่างามและทรงพลัง พร้อมการออกแบบภายในที่ประณีตในทุกรายละเอียด ครบครันด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวก ขับเคลื่อนนุ่มนวล ทรงพลัง ด้วยเครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดห้า ลิตร ที่ผสานสองพลังของมอเตอร์ไฟฟ้า และเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร Dual วี วี ที ไอ ประหยัดน้ำมันสูงสุด สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เทคโนโลยี อี โฟร์ ใหม่ และโครงสร้างสถาปัตยกรรมยานยนต์ ที เอ็น จี เอ ที่ออกแบบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทรงตัว และเกาะถนนได้อย่างดีเยี่ยม มั่นใจกว่าด้วยระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ ให้ทุกการขับเคลื่อนเต็มไปด้วยสมรรถนะที่ดีเยี่ยมและนุ่มนวล All New Alphard ใหม่ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบภายในจากการนั่งเครื่องบินส่วนตัว มุ่งเน้นให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่กว้างขวาง ภายใต้แนวคิด โอโมเทนาชิ สร้างประสบการณ์แห่งการผ่อนคลายและสะดวกสบายสูงสุด พร้อมกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน เบาะนั่งผู้โดยสารแถวสอง แบบ Exclusive Lounge แยกอิสระปรับได้ สิบ ทิศทาง เบาะรองน่องปรับไฟฟ้า และระบบนวดที่สามารถควบคุมผ่าน Detachable Tablet หลังคา Twin Moonroof พร้อมด้วยไฟ Ambient ปรับได้ หกสิบสี่ เฉดสี เพิ่มความพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้วยหนังแท้พรีเมียม Nappa และตกแต่งภายในด้วยลายไม้แบบอุซุระโมกุ มาพร้อมกับ All New Vellfire ใหม่ ด้วยการออกแบบภายนอกที่โดดเด่น ดุดัน แต่ยังคงไว้ซึ่งความหรูหราในทุกสัมผัส เรียบหรูด้วยภายในสีดำ สไตล์สปอร์ต พร้อมด้วยระบบความบันเทิง และความสะดวกสบาย ด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย ลำโพง เจ บี แอล สิบห้า ตำแหน่ง และจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว พร้อมสัมผัสแห่งความหรูหรา กว้างขวาง และสะดวกสบาย เต็มไปด้วยอรรถประโยชน์ครบครัน สัมผัสที่สุดของความเป็นเลิศ ตามแบบฉบับ All New Toyota Alphard และ Vellfire ได้ สาม สีพิเศษ ได้แก่ ใหม่ สีขาวมุก Platinum White Pearl ใหม่ สีเทา Precious Metal และสีดำ Alphard สองจุดห้า HEV เปิดประสบการณ์ Comfort Luxury ใหม่ กับความหรูหรา สะดวกสบาย เสมือนห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่ การออกแบบภายนอก ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential หลังคา Twin Moonroof ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมสวิตช์ควบคุมบริเวณไฟท้าย การออกแบบภายใน เบาะนั่งผู้โดยสารแถว สอง แยกอิสระ ปรับได้ สิบ ทิศทาง พร้อมเบาะรองนั่งปรับไฟฟ้า ระบบนวด Massage Relaxation และระบบ Seat Ventilator ควบคุมผ่าน Detachable Tablet คอนโซลด้านบนห้องโดยสารแบบ Super Long Overhead Console พร้อมจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังขนาด สิบสี่ นิ้ว Smart Comfort Program สำหรับเบาะนั่งผู้โดยสารแถว สอง ม่านบังแดดปรับไฟฟ้า จอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว พร้อมจอแสดงผลแบบสีบนกระจกหน้ารถ Head Up Display หน้าจอเครื่องเสียงแบบสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้ว ระบบนำทาง Navigator และระบบเชื่อมต่อ T-Connect การเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สาย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ แยกอิสระ สี่ โซน พร้อม Nano อี เอ็กซ์ สำหรับห้องโดยสารตอนหน้า สีเบาะภายในสีเบจ Neutral Beige สำหรับสีรถภายนอก สีขาวมุก Platinum White Pearl และสีดำ สีภายในเป็นสีดำ สำหรับสีรถภายนอก สีเทา Precious Metal มั่นใจทุกการเดินทางด้วยสมรรถนะและอุปกรณ์เสริมความปลอดภัย เครื่องยนต์ไฮบริด รหัส เอ สอง ห้า เอ เอฟ เอ็กซ์ เอส ขนาด สองจุดห้า ลิตร Dual วี วี ที ไอ กำลังรวมสูงสุด สองร้อยห้าสิบ พี เอส และประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ All Wheel Drive เทคโนโลยี อี โฟร์ ใหม่ โครงสร้างสถาปัตยกรรม ที เอ็น จี เอ เพื่อการทรงตัวและเกาะถนนดีเยี่ยม ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ถุงลมเสริมความปลอดภัย เอส อาร์ เอส หก ตำแหน่ง กล้องมองรอบคัน พี วี เอ็ม จำหน่ายในราคา สี่ล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท Vellfire สองจุดห้า HEV เปิดประสบการณ์สปอร์ต luxury ใหม่กับความหรูหราสะดวกสบาย พร้อมรูปลักษณ์ดุดัน การออกแบบภายนอก พิเศษล้อลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว พิเศษไฟหน้าและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ดีไซน์พิเศษเฉพาะ Vellfire พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential พิเศษ กันชนหน้าและหลัง ดีไซน์พิเศษเฉพาะ Vellfire หลังคา Twin Moonroof ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมสวิตช์ควบคุมบริเวณไฟท้าย การออกแบบภายใน เบาะนั่งผู้โดยสารแถว สอง แยกอิสระ ปรับได้ สิบ ทิศทาง พร้อมเบาะรองน่องปรับไฟฟ้า ระบบนวด Massage Relaxation และระบบ Seat Ventilator ควบคุมผ่าน Detachable Tablet คอนโซลด้านบนห้องโดยสารแบบ Super Long Overhead Console พร้อมจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังขนาด สิบสี่ นิ้ว Smart Comfort Program สำหรับเบาะนั่งผู้โดยสารแถว สอง ม่านบังแดดปรับไฟฟ้า จอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว พร้อมจอแสดงผลแบบสีบนกระจกหน้ารถ Head Up Display หน้าจอเครื่องเสียงแบบสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้ว ระบบนำทาง Navigator และระบบเชื่อมต่อ T-Connect การเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สาย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ แยกอิสระ สี่ โซน พร้อม Nano อี เอ็กซ์ สำหรับห้องโดยสารตอนหน้า สีเบาะภายในสีดำ มั่นใจทุกการเดินทางด้วยสมรรถนะและอุปกรณ์เสริมความปลอดภัย เครื่องยนต์ไฮบริด เอ สองห้า เอ เอฟ เอ็กซ์ เอส ขนาด สองจุดห้า ลิตร Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังรวมสูงสุด สองร้อยห้าสิบ พี เอส และประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ All Wheel Drive เทคโนโลยี อี โฟร์ ใหม่ โครงสร้างสถาปัตยกรรม ที เอ็น จี เอ เพื่อการทรงตัวและเกาะถนนดีเยี่ยม ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ถุงลมเสริมความปลอดภัย เอส อาร์ เอส หก ตำแหน่ง ในราคาจำหน่ายที่ สี่ล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Alphard สองจุดห้า HEV Luxury เปิดประสบการณ์ High-End Elegance ใหม่ กับการนั่งโดยสารระดับ First Class การออกแบบภายนอก พิเศษ ล้อลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว พิเศษ สัญลักษณ์ Executive Lounge ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential หลังคา Twin Moon Roof ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมสวิตช์ควบคุมบริเวณไฟท้าย การออกแบบภายใน พิเศษ เบาะนั่งผู้โดยสารแถว สอง แยกอิสระแบบ Executive Lounge ปรับได้ สิบ ทิศทาง เบาะรองนั่งปรับไฟฟ้า ระบบนวด Massage Relaxation และระบบ Seat Ventilator ควบคุมผ่าน Detachable Tablet พร้อมโต๊ะส่วนตัวแบบพับได้ พิเศษตกแต่งภายในห้องโดยสารด้วยลายไม้แบบอุสุระโมกุ พิเศษ สีเบาะภายในสีดำสำหรับสีรถภายนอก สีขาวมุก Platinum White Pearl และสีดำ และสีภายในสีน้ำตาล Sunset Brown สำหรับสีรถภายนอก สีเทา Precious Metal พิเศษ เพิ่มวัสดุบุนุ่มภายในห้องโดยสาร พิเศษ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ แยกอิสระ สี่ โซน พร้อม Nano อี เอ็กซ์ สำหรับห้องโดยสารตอนหน้าและหลัง คอนโซลด้านบนห้องโดยสารแบบ Super Long Overhead Console พร้อมจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังขนาด สิบสี่ นิ้ว Smart Comfort Program สำหรับเบาะนั่งผู้โดยสารแถว สอง ม่านบังแดดปรับไฟฟ้า จอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว พร้อมจอแสดงผลแบบสีบนกระจกหน้ารถ Head Up Display หน้าจอเครื่องเสียงแบบสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้ว ระบบนำทาง Navigator และระบบเชื่อมต่อ T-Connect การเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สาย มั่นใจทุกการเดินทางด้วยสมรรถนะและอุปกรณ์เสริมความปลอดภัย เครื่องยนต์ไฮบริด เอ สองห้า เอ เอฟ เอ็กซ์ เอส ขนาด สองจุดห้า ลิตร Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังรวมสูงสุด สองร้อยห้าสิบ พี เอส และประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ All Wheel Drive เทคโนโลยี อี โฟร์ ใหม่ โครงสร้างสถาปัตยกรรม ที เอ็น จี เอ เพื่อการทรงตัวและเกาะถนนดีเยี่ยม ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ถุงลมเสริมความปลอดภัย เอส อาร์ เอส หก ตำแหน่ง กล้องมองรอบคัน พี วี เอ็ม ในราคาจำหน่าย สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษเพิ่มความสปอร์ตแบบ Exclusive ได้มากกว่า ด้วยชุดอุปกรณ์ตกแต่ง Modellista Alphard Modellista ประกอบด้วยอุปกรณ์ตกแต่งกระจังหน้า สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้างซ้ายขวา สเกิร์ตหลัง และสัญลักษณ์ Modellista ด้านท้ายรถ ในราคารวมค่าติดตั้งที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Vellfire Modellista ประกอบด้วยชุดอุปกรณ์ตกแต่งสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้างซ้ายขวา สเกิร์ตหลัง อุปกรณ์ตกแต่งท่อไอเสีย และสัญลักษณ์ Modellista ด้านท้ายรถ ในราคารวมค่าติดตั้งที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มั่นใจสูงสุดกับระบบไฮบริดและศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศได้มากกว่า ด้วยข้อเสนอสุดพิเศษ แพ็กเกจ ขยายระยะเวลารับรองการใช้งานแบตเตอรี่ไฮบริด สิบ ปี ช่วงปีที่ หกถึงสิบ พร้อมรับประกันระบบไฮบริด ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง ขยายระยะรับประกันสูงสุด ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร เมื่อเข้าเช็คระยะตามกำหนด พร้อมฟรีค่าแรงเช็คระยะจนถึง หนึ่งแสน กิโลเมตร ชุดอุปกรณ์ตกแต่ง Modellista จัดจำหน่ายโดยบริษัท ที ซี ดี Asia Sales จำกัด โดยชุดอุปกรณ์ตกแต่งมีจำหน่ายเฉพาะสีขาวมุก Platinum White Pearl และสีดำเท่านั้น เชิญสัมผัสและเปิดประสบการณ์ใหม่แห่งความหรูหราสะดวกสบายเหนือระดับของ All New Toyota Alphard และ Vellfire Pride of Excellence สิบหกถึงยี่สิบสอง สิงหาคมที่ Toyota Alive บางนา ยี่สิบห้า สิงหาคมถึง สาม กันยายนที่งาน Big Motor Sale ณ ไบเทคบางนา ยี่สิบแปด กันยายนถึง สี่ ตุลาคมที่งาน All New Toyota Alphard Vellfire The Exclusive Showcase ที่ Central Eastville พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ